งานเข้าแล้วครับเหลือน็อตตัวเดียวสุดท้าย
มอเตอร์ถอด
บานแล้ว เอาพี่ธง เอาคีมล็อกบิดไม่ได้ปะ
โอ้ยไอ้นู่นละเยอะเดิมไอ้ห่อเลยกองกิน
ครับกับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกแดมซิ่งครับผม
กองชายนี่เดิมห่อเลย ฮะ
เป็นจังไหนพี่ธงฮะ อะไรไป
ไม่ไม่ได้อยู่ ตอนเช้าหนึ่งสายพูด นินทามันนี่
นินทาใครเอ่ย
นินทาผมอ่ะ
ว้า นินทาเฮ็ดยังเอา
ไม่เคยนินทาดอกสองสามคำ
อืม อืมสองสามคำเอง
โอ้เหียนตูด
นี่แหละไม่ไม่มันก็ฟิตเราเข้าได้
เซมถามหาอยู่
นะ
อันนี้ก็มันหลายปีครับมันหลวมโบ๊ะ
ไหน
เซมถามหา
แล้วเมื่อเช้าใครขับดำกินไปทางโน้น
เอามาดูครับว่าจะออกไหม
นี่ ที่ว่า พี่แซมครับ
อ่ะเฮ้ย
อือเรียบร้อยบ่ได้พี่ธง
เรายกคิมล็อก เราคิมล็อก
กูเน้นได้
บานแล้ว
เรียรูดเอาเหรอ
เอาเธอหน้าสิ
อ้าวกำน็อตพระเอกตายตอนจบอีกแล้ว
เกิดปัญหาแล้วครับ คลิปล็อกอยู่ไหนตรงไหน
ฮะ
เกิดปัญหาแล้ว
เกิดปัญหาแล้ว
ต้องมาโซ่ต้องเมียนมวยระบาดเลย
นั่นส่งไลน์
ไม่เห็นหรอก
วาเลนไทน์
น็อตทุกตัวออกหมดแล้วเหลือน็อตตัวเดียว
เออ ทุกอย่างเลยต้องมีตัวหนึ่งเนี่ย
ใช่ไหม
มาโซ่เมียนมวย
แปลว่า
อ่าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
หนึ่งบ้านมีหนึ่ง
อ๋อ
อืมมาเสาะเมียนมุย
โอ้อันนี้ขึ้นเยอะเลย
หนึ่งตำบล
ได้ดูว่า
แต่ว่าไอ้นี่มันเป็นคนไม่เต็มนะ
อืมแบบว่า
เขามีแต่คนดีหมดนะออกหมด
เออ
นั่นแหละ
แต่นี่มันคนไม่เต็ม
เออแบบเออเอออ่ะอ่ะ
ก็เหมือนผมมันแหละ
จานชู
เออ
ขึ้นได้ไหมนี่
ไหน
ขึ้นกี่เลย
สิ ขึ้นเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
โอ้เอ็มร้อยเอ็มร้อยเอ็มร้อยยังไม่ได้เอ็มร้อยจากพี่มิมเลยนะสองขวดอ่ะ
สองวันติดกันแล้ว
ฝั่งนี้แน่นอยู่เลยพี่ธง
เพราะผมแหละ
ได้ถึง
ฝั่งนี้แน่นอยู่เลย
นี่บ่
ได้อยู่มั้ง
เพราะผมแหละ
ได้เท่าไหร่สามร้อย
นี่ไม่ถึง
เกือบถึง
สองร้อยยังไม่ถึง
นี่ตกที่ใด
สองวันติด
เอ็มร้อยอ่ะเอ็มร้อยอ่ะสองขวดอ่ะค่าปรับที่ให้อ่ะยังไม่ได้เลย
ไม่ใช่เลยนี่ ไม่ใช่
ไม่มันขึ้น
ช่วยครับช่วยทีมงานครับ เขาบอกมาถ่ายเขาเดี๋ยวช่วยเขาทำงานหน่อยเดี๋ยวเอฟซีจะว่าผมอีก
พี่พยายาม อยู่เงียบ
ว่าผมมาช่วยเขาทำอะไรจับแต่กล้อง
จะได้เยอะ
เนาะ
ครับ
สองวันติดเลย
โอ้ เอฟ ซี ก็อย่าไปว่าแบบมันท้อ เห็นไหมไอตอนเขาทำแหม
ใคร
อืมยับ
ว่าแต่พี่เอ็กไม่ช่วยเขาทำโอ้
นี่ว่าอย่างนั้นน่ะ
เอฟ ซี ก็ประเลย พูดไม่ดูเลยแม่
บนนี่ครับบน
มันเรื่องจริงโต๊ะ
เย้เรื่องจริงอะไรอย่า
เรื่อง
ถ้ามาพี่เอ็กหนอ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับเอ้าสวัสดีครับจานชู
สวัสดีครับ เรียนช่วงโลกเป็นสาร
เอ็มร้อยสองขวดเอ็มเอ็มร้อยสองขวดพี่ธงเดี๋ยว
กูรุยสัตว์
มือมือ
เอาเรียบร้อยดิ
เอ็มร้อยมา
ไปซื้อมา
โอ้ยร้อยกินแล้ว
กินยัง
กาแฟกาแฟ
กาแฟก็กินแล้ว
แต่ไม่กินเดี๋ยว
ผมยังไม่ได้ค่าอันนี้กับพี่มิมเลยนะ
ไม่มีใครกินอะไรเลย
กินผมกินเลย
บอรอพรุ่งนี้ก่อน
วันนี้นะ
เออเราพรุ่งนี้โอ้ดีเป็นคำพูดที่ดีมากเลยวัยรุ่น
วันนี้นะ
นั่นแหละ ก็วันนี้เรากินไปแล้วไงเท่าแกเลี้ยงแล้ว
วันนี้แหละ
วันนี้ก็อยู่กับ
หนอ พรุ่งนี้ก็ให้
สมพงษ์ครับอยู่กับทอทง
เราอยู่กับเกียร์
อยู่กับเกาเหลาครับ
เจมิม
อันนี้ทำอะไรทอทง
เอาไม่มากเราเอาแค่ลังหนึ่งพอ
เปลี่ยนซีลครับ
เปลี่ยนซีนบ่
ครับ
เรื่องซีน
มันรั่วบ่
สามตัวครับตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้สองครับ
ปาด
นี่ครับ
บริษัทนี้ถ้าเยอะนี่ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนครับ
บาง
ต้องเปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ รถไม่สะอาดขับไม่ได้
ต้องให้รสชาติ
โอ้ได้เวลาซ่อมบำรุงแล้วครับอ่าทีมงานโทรหนึ่งครับ
ใช่
สงสัยจะต้องมีงานอีกแล้วมั้งนี่เตรียมไว้นี่
จอดฮะ
นี่
จอด
ก็เป็นอ่าไม่ให้ลูกน้องได้ได้ตกงานนะครับนี่ก็
จะทำยังไงน็อตตัวหนึ่งนี่
หางานให้ลูกน้องทำก็ถือว่าสุดยอดครับเสียตินนะ
มาสะเป็นมุย
มาสอบเมียนมุย
แปลว่า
มาสอบเมียนมุย
ไอ้วัยรุ่นเนี่ยมานั่งดูเขาอย่างนี้แหละ
หนึ่งบ้านมีเอ้ยหมู่บ้านหนึ่งก็มีคนบ้าคนหนึ่งเนี่ยนะ
ก็เป็นเท่าแก่ไหนก็เสียติน
เอาไปช่วยเขา
มอบงานให้แล้วเนาะ
ทำอะไร
หนูเดี๋ยวผมจะไปล้างซูเปอร์เกตนู่นน่ะ
เอายังไม่เสร็จบ่
ก็อาจารย์โอไปซื้อ
ก็
น้ำมันอยู่ดิ
เอาละไม่ใช่ล้างเสร็จแล้วบ่
เกิดน็อตตัวหนึ่งเกิดปัญหาแล้วครับ
ล้างเสร็จแล้วแต่ทีนี้มันสกปรกไงหนูจะไปล้างอยู่
เราจะไปยังไง
ก็นั่นแหละถึงว่านี่
เอารถมาขวางทางไว้เราจะไปยังไง
อืมเขารถ
ไปเข้าสายสองบ่
คุณปู่ <coughs> เขารถคุณปู่ไปล้าง
อ๋อ
คุณปู่ไปล้างซะ
โอ้งานเพียบเลยครับ ไม่ใช่งานล้างรถงานซ่อมบำรุง
เยอะแยะ
อยู่นี่หมดเลย
พี่ธงผมว่าคอนปอนสู้ครับ
เอาเสก มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลย
มีอะไรออกจากบ้านมั้งนี่
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
มาตั้งแต่เมื่อคืนไปดูโลกก็เขามาไม่ได้กลับบ้านเลย
นี่ มีอะไรออกจากบ้านแล้ว
อืม ไม่ได้กลับพิเศษเนี่ย
แล้วเมียไม่ถามหา
อืมเมื่อคืนนี้นอนนี่ดิเอ้าถามอาจารย์ชูอยู่
ไม่เชื่อหรอก
เอ้าอีหลีแล้ว
อมอมอมขี้มาพูดก็ไม่เชื่อ
ผมเปิดกระจกยังไม่ได้ปิดกระจกอะไรไปดูอะ
อมขี้มาพูดก็ไม่เชื่อ
พอห่มก็อยู่ในรถไปดูอะ
ไม่รู้
อ้าวไปดูอะ
แน่
ส่วนเจ้าส้มลายก็ถอดหม้อน้ำครับถอดไปแล้ว จริงกำลังเอาหม้อน้ำไปทะลวง
ขอก่อนพี่ธงขอใครเนี่ย
เดี๋ยว
ขอก็ลูกบล็อกอะ
ไอ้ยา
วายวาย
ขอก็ลูกบล็อกไปอะให้มันสะเทือนไปให้ถึงข้างในอะ
โวยวายโวยวาย โวยวาย
เดือดเดือดเดือด
ขอละขันขึ้นเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะไปไหน
ไปไปเลยไปเจอ
เอาเหลาหน้าแดงแต่ สายตากแดด
ทำไมถึงหน้าแดงจัง
ตากแดด
ไม่บอก ไปให้งู
โอ้ ยไม่ไป ติดปัญหาแล้ว
ไม่ออก กำเลย
เอาออกก่อน
น็อตน็อตสิบห้าตัวครับเหลือตัวเดียวไม่ออก โอ้
กัน
เหนื่อยแล้วครับทีมงานครับ
อืม
โอ้
ใส่โค้งแล้ว ยาใส่ของยา
วร รอดเสรนนี่ปแกนะ
อ่ะ
จริงๆเลย
ตอกได้
พี่ดีได้ให้ดมเกณฑ์ด้วยนะเสียหายลายเซ็น
ผมว่าเอาผ้ามาคลุมก่อนมั้ง
อืมแจ๋วเลย
วัยรุ่นหาผ้ามาไป
ต้องหลังเลย
ไม่ตกอะไร ไม่ออก
ไปหาผ้ามา
ปึ๊บไม่อ๋อหลุดไปนู่นก็
อาจจะเอาผ้ามาคลุมแกน
ฟันหมดยวงเลยก็
ไปหาผ้ามา
เดี๋ยวผ้าน่ะ
จะผ้ามาคลุมแกนเออคลุมยาวๆเนี่ยไปหามาอีก
เออหน่อยหน่อย แรงนี้
เอา
จันชู จันชูหมดหมดร่วงหมด
แรงอีก
เจอ
น้ำยิงเลยข้างบนอ่ะ
เจอไป เจอไปปักหนึ่งนี่ร่วงหมดเลยนะ
อ่ะลองดู ริยัง มันริไหม
นี่นกเอี้ยงเตอ
โกนริ ลูกบาน
ฮะ
ลูกบาน
บอก
บ่มีสมาเจ๊ไงคุยเลย
โกนริ
เป่าก่อนเป่าเออเป่างั้นนะเออ
โทษโทษ
ใส่ของ
ใส่ของนี่เลย
โอมเพียง
ถ้ามันถอดสลับหัวได้นะถอดนี่ออกได้แล้วก็สลับนะ
สลับเลย
ได้ดิ ได้ไหมได้ดิ
ทำไมจะไม่ได้
ไม่ได้
ได้มันเป็นลูกบล็อกเสียบอันนี้เฉย
อืม
นั่นแหละมันเป็นลูกบล็อกเสียบเฉยเดี๋ยวล่ะ
อืม
เอาอันตรงมาที่เรา
เอาอันตรง
นู่นนะ
อันตรองอ่ะ
ไหน
อยู่ในรัง
อืมอันตรองอ่ะ
นี่อยู่สับเปลี่ยนให้แล้วเนี่ย
ดูครับว่าจะออกไหม
ดอกเลยจับเปรียด <laughs> สับเปลี่ยน
นี่มั่ม
พี่เป็นอะไรฮะ
อ่ะเป็นไรฮิ
เดี๋ยวผมไปเอาสูบก่อน
ไปไปจะไปไหนก็ไปไปรุ่น
ครับไม่ต้องไล่เดี๋ยวผมไปเอง
<laughs>
ไอ้ยาจอดเด็ด ไม่ต้องไล่เดี๋ยวผมไปอยู่แล้วแหละ
ใช่ไหม เอาอย่างนั้นเลยป่ะ
นั่นแหละ
โอเคครับ
ถ้าเท่านี้ขึ้นมาทำไงเนาะ
หืม
สนอมเมอร์
ผู้ใดสิให้เนาะนี่เนาะทำนี้เราฝรั่งกูเนาะ
อ่า
โอ้ถ้าได้เท่านี้นี่ เอาแต่สั่งอย่างเดียวเลยเหรอ
อืม
ผู้หญิงต้องขอร้องชีวิตอะ
อืม
เอาอีกพี่ เอาอีกอะ
ไม่สังเกตสังเกตดูทุกงานเลยเนาะเวลาขันอะไรก็แล้วแต่จะมีตัวเดียวเลยที่ขันยากเนาะ
ยิงยิงพี่เข้าอีก เข้าอีก
อืมมันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งอะ
เรื่อย
เดี๋ยว
ต่อเข้าไปอีก
แป๊ว
เลย
ต่อเข้าไปอีก
รับประกัน
เบาๆเด้อ
เป่าเป่ากระถาก่อนอาจารย์
พ่วง
เนี่ย
เบาได้เบาเฮ้ยมาฝั่งนี้ดิงั้นมาฝั่งนี้
เออนั่น
เอา
มันเข้าอีกไหมเข้า
กรึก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 
ยกยกยกเรื่อยๆตีเรื่อยยกเรื่อย
ยก
กรึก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 ไปแล้ว
ยก
ไปแต่ประเจ
อืม ไม่ขยับเลยอ่ะ
ฮะ
เอาอีก โอ้เป็นราไม่ไหนนี่
ไปแต่ไปเจ
ครับ
โอ้
งานเล็กกลายเป็นงานใหญ่นะครับพี่น้องตอนนี้
งานงอกงานงอก
งานใหญ่แล้ว
งานงอกแล้วครับ
เจองานใหญ่แล้วครับ
เชื่อมเลยจาน
เชื่อมนูตูนลุยเนาะ แต่ถึงนะ
เชื่อมติดกันนี่เลยหาหกเหลี่ยมมาแล้วเชื่อมติดเลยนะคันนี้
โอ้วัยรุ่นขับรถกระบะไปแล้วเว้ย
นี่ ครับ
ครับ อืมเอาเอา
แล้วต้อง
อู้เอางั้นเลยนะ ตอกทรงเลยป่ะ
ส่งให้
มันบ่ขาดบ่
เบาๆเลย
น้องนะดึก
ไหว
ข้างกรอยก็
ไอ
ถึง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 
ตึง ตือดื้อดึมถือดื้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 อดึม
เอ๊ะ
ดื้อดื้อดึม
นายยัง
ดื้อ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 ดึม
ไปไหม
เอา
ไปไหน
กุ๊ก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 
<laughs>
ไปแม่
ยังไม่ออกครับ
เชื่อมเหรอพี่ว่า
เชื่อมใช่ แต่สายไม่พอ
อืมใส่ไม่ถึง
สายไฟอ่ะ มันไม่พอ
ต้องเดินไปนู่นเลย
เดินไง
สายทอดแล้ว
ใส่ได้ด้วย
ลากไปบอกเออเอาสำลายยกนี่ พยุงไว้
สมลายก็สตาร์ทไปได้อีก
เออมาน้ำไม่มี
<laughs> ลุก
อ่ะ
ลุก
อันนี้จะทำอะไรเนี่ยเตี้ยขาดเลย
ตีฮันบี
อืม
โอ้โหบทถนัดแล้วเอาได้เนี่ยโอ้โห
อู้แน่นจริงนะตัวเนี้ย
นั่นแหละ
อู ตีจนน้ำแตก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ครับครับ ครับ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 
คลิปนี้สวัสดีครับ
หมดเลย
ว่าได้ยังไง
ตอนนี้ก็
เล่นสเปซโนสโนน
ตั้งได้เลย
งานใหญ่แล้วครับยังไม่ออกครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ